น้ำมันน้อยๆไม่ใช่เยอะ ต้องใส่เยอะ ปิดก่อน ใส่น้ำปลาครับ ใส่ชูรสครับ ใส่รสดีครับ แจ๋วครับ คั่วครับหอมห่วยเลยบัดนี้ ยอดครับ สูตรนี้ครับ นี่เฮ็ดไฟอ่อนๆเลยครับ สุดเมนูครับ
มากินไป มันเป็นจังได แล้วหวัง
ยังไม่หยาบครับ คั่วมันแห้งๆครับ เปิดพัดลมเลยครับ ร้อนนะครับ ไม่ใช่นะครับ กระทะ
จ๋าจ๋าบ่ลูก จ๋าจ๋า
สุดยอดครับ ไฟอ่อนๆนะครับ หอมแล้วบัดนี้พี่น้อง
อันนี้คือเป็นวิธีการคั่วมันกรอบแล้วนะครับพี่น้อง ก็เอามากินได้แล้วครับพี่น้อง แซ่บปานหยังครับพี่น้องเอ้ย
ครับ ให้กินแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับ เป็นแซ่บครับ ยากนะครับ
กินได้บ่ตายครับพี่น้อง อาหารแซ่บอีหลีครับผม ขั่วตั๊กแตนครับ
อื้อหือ
การกินนี่หยังก็ต้องมีเสียงนะครับพี่น้อง มันจั่งแซ่บครับพี่น้อง จบจบจบ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
คลิปนี้แจกร้านครับ แต่คนแชร์ให้ หากินยากเลยพี่น้อง หากินยากเลย น้องบอกเลย นี่ตั๊กแตนหัวเขียวครับ นะครับ ตั๊กแตนหัวเขียว
ขนาดผมเบิ่งเป็นผู้พากย์ครับผม ผมยังน้ำลายไหลเลยครับพี่น้องเบิ่งครับผม
ไข่มันครับ เบิ่งไข่มัน จัดไป
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ความมักความชอบแต่ละคนแตกต่างกันไปครับ ถ้าบ่เคยกินแต่น้อยผมก็บ่อยากบ่กินหรอกครับพี่น้อง อันนี้เคยกินแต่น้อยครับ
ทอดมีอยู่ครับ แต่ผมบอกน้อง ผมอยากมาขั่วเอา มันขายถุงละ 20 บาท แต่ผมอยากมาขั่วเอา ซื้อ 60 บาทครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้ามีคลิปดีๆก็เดี๋ยวมาให้ชมให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง